สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ชุดนะครับ ชุดราง แต่ถ้าเป็นแบบรางกับไกไม่เอาปีกก็มีอยู่ประมาณ สี่รางนะครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ ชุดนี้ลูกงานสั่งจองก็ประมาณ สามถึงห้า วันประมาณนี้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับว่าต้องการแบบไหน ความยาวเท่าไหร่ ระยะชักเท่าไหร่ ปีกยาวเท่าไหร่ สั่งได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ รางก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ มีรางกลมตันเหลี่ยมตันสเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์รางล่องดอทรางสเปคเหลี่ยมรางสเปครางไม้นะครับ ต้องการรางตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ความรางความยาวของรางจะมีตั้งแต่เมตร ยี่เมตรสามเมตรสี่หรือจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมตัดออกให้ได้ ปีกมีสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า ต้องการเท่าไหร่สั่งมาได้นะครับ ชุดนี้ ถ้าชุดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็แบบครบชุดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขาจับท่อยางมัดแล้วก็ท่อพร้อมสายให้นะครับ แถมลูกดอกให้อีกหนึ่งลูกนะครับ ราคาชุดรางปีกค้างคาวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าเป็นชุดรางปีกโรลเลอร์ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ค่าส่งแบบโอน หนึ่งร้อย บาท ค่าส่งแบบปลายทาง สองร้อย นะครับ จะโอนหรือปลายทางก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ไอ ดี Line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมชื่อวิษณุชาวเวียง เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ ช่างวิษณุนะครับ นี่ก็ลูกค้าเอาเป็นปีกค้างคาวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาเป็นปีกค้างคาวรูเฉียง ตัวนี้จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ นี่นะครับ จะมีทั้งปีกโรลเลอร์ ปีกค้างคาวนะครับ ต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ ความยาวนะครับ ก็จะเป็นไกเซฟนกนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ชุดไกรางก็เจาะลดน้ำหนักให้นะครับ สนใจแบบไหนสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นรางทำสีนะครับ เพิ่ม สองร้อย บาทนะครับ ทำสีอโนไดซ์นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ อุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ ชุดราง ไกปีก ยาง ลูกดอกนะครับ ต้องการอะไรก็สั่งมาได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สนใจอะไรก็สอบถามมาได้ นี่นะครับ ชุดรางนะครับ เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ว่าต้องการแบบไหน น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ ก็จะมีคิวส่ง พร้อมยิงนะครับ ก็มีทั้งยกยิงส่งมือสอดส่งลูกซองนะครับ น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ จัดส่งให้ <coughs> นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ชุดรางปีกค้างคาวพันสาม ชุดรางปีกโรลเลอร์พันหกมีอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ไปใส่พานท้ายยิงได้เลยนะครับ ชุดนี้ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ